อดีตอธิบดี DSI พบตำรวจปมค้นบ้านกงสุลใหญ่นาอูรูจ่อออกหมายจับอีก3อดีตอธิบดี DSI นะครับดอดพบพนักงานสอบสวนปมค้นบ้านพักกงสุลใหญ่นาอูรูเตรียมออกหมายจับเพิ่มอีก3เจ้าหน้าที่ใน วงจรปิดค้นคอนโดด้วยวันที่27มกราคม256รายงานข่าวแจ้งว่าเมื่อช่วงค่ำของวันที่26มกราคมที่ผ่านมานายไตรยฤทธิ์เหมหิวงศ์ อดีตอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษหรือ DSI ได้เดินทางเข้าพบพนักงานสอบสวนที่สโมสรตำรวจถนนวิภาวดีรังสิตเพื่อให้ข้อมูลเกี่ยวกับการปฏิบัติการเข้าค้นบ้านพักอดีตกงสุลใหญ่นาอูรูย่านสาทรเมื่อวันที่22ธันวาคม 2565 ว่ามีส่วนเกี่ยวข้องอย่างไรและเป็นผู้อนุมัติตามขั้นตอนหรือไม่รวมถึงรายละเอียดระหว่างการปฏิบัติหน้าที่ว่ามีการส่งข้อมูลชี้แจงอย่างไร ขณะที่พนักงานสอบสวนสน.ห้วยฝางได้เร่งสรุปข้อมูลการสอบสวนเพื่อเตรียมออกหมายจับเจ้าหน้าที่ DSI เพิ่มอีก3คนเป็นบุคคลที่ปรากฏตามภาพกล้องวงจรปิดว่าเป็นผู้เข้าค้นนะครับคอนโดมิเนียมของนายทุนจีนสีเทาย่านห้วยฝางภายหลังเข้าค้นบ้านพัก อดีตกงสุลใหญ่นาอูรู พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติรองผบตร.เปิดเผยว่านะครับจาก นอกจากอดีตอธิบดี DSI แล้วแม้กระทั่งเจ้าหน้าที่สถานทูตนาอูรูก็จะต้องเข้ามาให้การถึงประเด็นข้อสงสัยในการติดต่อให้เจ้าหน้าที่ DSI เข้ามาตรวจสอบความผิดปกติที่บ้านพักอดีตกงสุลใหญ่เพราะเมื่อเทียบกับเอกสารแล้วพบว่าเรื่องระยะเวลายังขัดแย้งกันอยู่ ทั้งนี้มีรายงานด้วยว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจได้ทำหนังสือไปยังกระทรวงการต่างประเทศเพื่อให้ทางนาอูรูรับทราบถึงแนวทางการสืบสวนสอบสวนและอนุมัติ ให้ส่งเจ้าหน้าที่เลขาทูตซึ่งเป็นคน ลงนามในหนังสือร้องเรียนและขอให้เจ้าหน้าที่ DSI เข้ามาตรวจสอบบ้านพักอดีตกงสุลใหญ่นาอูรูและยังพบว่าอาจ จะมีส่วนเกี่ยวข้องกับการชี้จุดให้เจ้าหน้าที่ DSI เข้าค้นคอนโดมิเนียมย่านห้วยฝางอีกด้วยนะครับก็อันนี้ก็คือเป็นความคืบหน้านะครับว่าเรื่องของการที่เข้าไปตรวจค้นบ้านกงสุลใหญ่นาอูรูเป็นที่มาของการ เขาเรียกเรียกรับสินบนและการทำทุจริตของเจ้าหน้าที่ ซึ่งมีการออกหมายจับเจ้าหน้าที่ไปหลายคนแล้วนะครับและอันนี้มีความคืบหน้าก็อดีตนะครับอธิบดี DSI เนี่ยก็ให้มาให้ปากคำซึ่งแน่นอนว่าการให้ปากคำตามที่ทราบข่าวกันก็คือว่า อดีตนะครับอธิบดี DSI เนี่ยให้การขัดแย้งกับชุดปฏิบัติงานนะครับให้การขัดแย้งกัน ซึ่งเป็นการขัดแย้งที่ไม่ตรงกัน ก็ต้องดูว่างานนี้ใครจะพูดจริง หรือใครจะพูดเท็จ แล้วสรุปนี้คดีนี้จะมีใครโดนออกหมายจับอีกหรือเปล่า แล้วสรุปจะเป็นยังไง ถ้ามีอะไรคืบหน้ามีอะไรอัปเดตเดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ฟังเรื่อยๆครับ